โอเคคุณบีกับคุณมิ้น
น้องบีโอเค
คุณบีทำงานอะไรครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะขายเครื่องสำอางออนไลน์
ออนไลน์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
บีการขายของออนไลน์ของหนูเหมาะกับหนูมาก แต่ทับทาง
ไม่เกี่ยว
พูดเล่นพูดเล่น
ร้อยมุกพันห้า
มาใครหนูมาใครเนี่ย
มากับคุณย่าพี่
นี่คุณย่าเนาะคุณย่า
ย่าพี่นะย่านี่คุณย่านี่ย่า
พี่ชาย
ย่าพี่ปุ๊บมากันทั้งบ้านนะหลานอ่ะพี่คนตัวดำๆนี่ตรงพี่หนูนะ
เป็นพี่ที่รู้จักกัน
พี่ที่รู้จักกันย่าจ้างรถเข้ามาใช่ไหมอ่าจ่ายค่ารถเขายังอ่ะยังใช่ไหมถึงว่า
อ๋อมีหน้า
เขาเน่เขาอยู่ใกล้ๆหน้าหน้าตาเหมือนคุณจะได้ค่ารถไหมวะเนี่ยคุณจะได้ค่ารถไหมวะหลานหลานร้องดีไหมนี่ร้องดีไหมหลานแล้วร้องดีนะถ้าวันนี้แพ้ล่ะโดนแป้ง ไม่หรอกหลานไม่โดนแปลว่าเขาโดนเนี่ยเหรอ
เฮ้ยย่าเราไม่ธรรมดาเว้ย
หนูมาใครหนูมาใคร
มากับพี่สาวกับ
ไหนไหนพี่สาวหนู
เนี่ยค่ะข้างหน้า
พี่สาวหนู
แล้วก็น้อง
ไหนไหนน้องหนู
อ๋อน้องอยู่ข้างหลัง
พี่สาวน้องร้องดีไหมดีแล้วจะโดนแป้งไหมไม่โดนอ้าวตายแล้วแล้วใครจะโดนล่ะ
ฝั่งนี้ก็บอกว่าไม่โดนเหมือนกัน
ตบกันก่อนไหมคุณย่า
เขาก็เชียร์ญาติใครญาติมันถูกแล้ว
เชียร์ญาติอยู่แล้ว
ถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะเป็นคนแรกที่ cover ลงใน YouTube ใช่ไหม
อ๋อเหรอ cover เพลงเขาใช่ไหม
ค่ะ cover แรกๆเลย
มีหน้าย่ามั่นใจแล้วกันนะย่าเนี่ยย่ามั่นใจแล้วกันอะไรอะไรอะไร
ตอนนี้พูดอะไรก็ได้แล้วย่า
คุยใหญ่แล้วคุยใหญ่เลยโอเคเอามาว่าไงพี่หอม
น้องบีเริ่มต้นมาใช้ช่องเสียงผิด
เออ
ส่วนใหญ่เบลจะใช้เสียง head
โอ้โหเป็นไง head เลย
ใช่ใช่เปล่าใช้เสียงสูงอะ
พูดไปเลยพี่ภูหลับอยู่
เขาจะใช้เสียงเสียงสูง
คุณย่านี่ไม่ได้โม้จริงนะ
ไม่ได้โม้เลย
ไม่ได้โม้
คุ้มค่ารถอะย่าเออ
น้องมิ้นเนี่ยท่อนน้องมิ้นที่ฮ่อเนี่ยขึ้นได้ดีมากแล้วหนูเป็นคนที่ลง YouTube cover เพลงเขาคนแรกด้วยอ่าพี่จำได้แล้วหนูร้องเสียงถึงด้วย
จำจากไหนจำจากไหน
จำจากที่เขาพูดจำจากที่เขาพูด
เบลตัดสินดีมากเลยค่ะลูกคือเด็ดขาดก็เด็ดขาดไปเลยไม่เหมือนคนบางคนไม่มีความเด็ดขาด
พี่พี่ตาคะหนูเป็นคนจริงใจค่ะ
ดีมากลูกหนูตัดสินแบบนี้พี่รู้เลยอนาคตเนี่ยชีวิตอีก้องจะอยู่ในกำมือใครดีแล้วลูกเบลตัดสินอย่างนี้ถูกต้อง
ตะการอะไรวะเนี่ยตะการอะไรวะเนี่ย
ร้อยมุกพันห้า